ครับสวัสดีครับ สวัสดีวันที่สิบมิถุนายนหกเจ็ดนะครับ วันนี้พามาชม ไก่หนุ่มนะครับ ไก่หนุ่มอายุหกเดือนนิดๆนะครับ ยังไม่สู้ไก่นะครับตัวนี้ แม่จะเป็นมูเซอร์ดำนะครับสายมูเซอร์ดำนะครับส่วนพ่อ จะเป็นลูกชายเยเบิร์ด แห่งสอมีสุวรรณนะครับ พาพี่น้องมาชมกันเพลินๆนะครับ อายุหกเดือนนิดๆครับยังไม่สู้ไก่นะครับตัวนี้เยียร้อยเลยนะครับ เจ้ากุหลาบแดงนะครับ น้ำหนักสองกิโลสี่ สองกิโลห้านะครับตอนนี้ รอยชนสองหกสองเจ็ดนะครับ แม่เป็นสายมูเสือดำนะครับส่วนพ่อจะเป็น มีสุวรรณนะครับเป็นลูกชายเยเบิร์ดแห่งสอมีสุวรรณนะครับ พ่อของเขานะครับ พ่อแม่นี้จ่ายลูกมีผลงานแล้วนะครับชุดพี่ๆเขานะครับ นี่พาพี่น้องมาชมนะครับ ไก่หนุ่ม อายุหกเดือนนิดๆครับ น้ำหนักสองกิโลสี่ รอยชน สองหกสองเจ็ดนะครับตัวนี้ เจ้ากุหลาบแดงนะครับ มีสุวรรณบวก มูเสือดำนะครับ พ่อสอมีสุวรรณนะครับ พ่อเป็นลูกชายเยเบิร์ด แห่งสอมีสุวรรณนะครับ แม่จะเป็น สายมูเสือดำนะครับ เจ้ากุหลาบแดงนะครับตัวนี้อายุหกเดือนนิดๆนะครับ ตอนนี้น้ำหนัก ตอนนี้น้ำหนักสองกิโลสี่นะครับรอยชนสองหกสองเจ็ดนะครับตัวนี้ เยียร้อยครับ ตามมาชม ไก่หนุ่มนะครับ พี่น้องที่ชื่นชอบสายเยียนะครับ มาชมนะครับไก่หนุ่ม เจ้ากุหลาบแดงนะครับน้ำหนักสองกิโลสี่นะครับอายุหกเดือนนิดๆนะครับ รอยชนสองหกสองเจ็ดครับ พ่อสอมีสุวรรณแม่ มูเสือดำนะครับ ครับขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ